สวัสดีครับ วันนี้จะพูดถึงเรื่องของ Facebook นะครับ เกี่ยวกับ ปุ่มติดตามนะครับบน Facebook นะครับ บางคน สงสัยว่าทำไมบางเว็บบางบางเฟซบางคนก็มีปุ่มติดตามบางคนก็ไม่มีปุ่มติดตามนะครับ วันนี้ก็เลยจะมาสอนวิธีการเพิ่มหรือปิดปุ่มติดตามในหน้าเฟซนะครับ รูปแบบนะครับของ Facebook เนี่ยคือปุ่มติดตามเนี่ยอันนี้ผมอธิบายเรื่องปุ่มติดตามก่อนนะครับ ปุ่มติดตามจะเป็นเหมือนคล้ายๆกับการเพิ่มเพื่อนแต่ไม่ได้เพิ่มเพื่อนนะครับ ก็คือเหมือนกับว่า ถ้าเรากดติดตามใครเนี่ย เวลาเขาโพสต์อะไรมาที่เป็นแบบสาธารณะก็คือเป็นให้ทุกคนมองเห็นได้ เอ่อโพสต์นั้นๆนะครับ ก็จะมาโชว์ในฟีดข่าวของเรา ก็คือเราเหมือนกับเราติดตามเรื่องราวของเขาว่าเขาทำอะไรอยู่บ้างอะไรอย่างเงี้ยคล้ายๆการ follow ของ พวก Instagram หรือไม่ก็ Twitter นะครับ ทีนี้เรา มาเรียนรู้วิธีการการเพิ่มปุ่มติดตาม กันเลยดีกว่านะครับ วิธีการเพิ่มปุ่มติดตามนะครับ ก็ง่ายๆนะครับ ให้เข้าไปที่ สมมติผมเปิดหน้าแรกนะครับ ให้เข้าไปที่ตรงนี้ครับ ที่จะเป็น รูปเมนูนะครับ ด้านข้างนะครับ จากนั้นให้กดการตั้งค่านะครับ จากนั้นนะครับ ให้เลือกที่เมนูด้านขวามือนะครับ เอ้ยด้านซ้ายมือนะครับ จะมีการเขียนว่าผู้ติดตามหรือไม่ก็ น่าจะเป็นคำว่าเนี่ยครับ follower นะครับ ในหน้าในส่วนของ follower เนี่ยตรงนี้ก็คือจะเป็นส่วนของผู้ติดตามนะครับ จะมีถ้าสมมติคนยังไม่มีเปิดเปิดผู้ติดตามอยู่ก็คือจะจะเขียนว่าใครสามารถติดตามฉันได้บ้าง ก็จะขึ้นว่าเพื่อนอย่างเดียว ให้เราเปลี่ยนตรงนี้ครับคำว่าเพื่อนตรงนี้ให้เป็นคำว่าทุกคนครับ แล้วก็จะมีความคิดเห็นของผู้ติดตาม ก็คือมีให้เราตั้งค่าต่างๆ ก็คือ สมมุติว่าผู้ติดตามเนี่ยก็คือสามารถที่จะคอมเมนต์หรือโพสอะไรในที่สาธารณะได้บ้างอะไรเงี้ย ก็จะมีการเปิด ให้คนที่ติดตาม ถ้าเราเปิดได้ทุกคนตรงนี้ด้วย ก็คือผู้ติดตามก็จะโพสต์ โพสต์โพสต์ตอบคอมเมนต์เราได้ในในโพสต์ของของเราที่เป็นสาธารณะนะครับ แล้วก็ จากนั้นนะครับ ก็ เมื่อกดตรงนี้ทุกคนนะครับ ก็กลับไปหน้าแรกใหม่ ถ้าสมมติว่าอยากจะทดสอบดูนะครับ ว่าใครจะมองเห็นเราได้บ้างนะครับ สามารถที่จะ มันจะมีมุมมองว่าให้ คนอื่นจะเห็นแบบไหนนะครับ จากด้านล่างนะครับ ดูเนี้ย ที่เขียนว่าต้องการว่าต้องการทราบว่าผู้ติดตามสามารถเห็นอะไร ได้หรือไม่ดูไทม์ไลน์สาธารณะของคุณนะครับ ก็ให้กดที่ตรงนี้นะครับ อันนี้จะเป็นมุมมองของคนติดตามนะครับ ก็จะมีมุมมองต่างๆของติดตาม ก็คือจะมีคำว่าติดตามเพิ่มขึ้นมานะครับ ก็จริงๆก็มีแค่นี้ครับ วิธีการตั้งค่าการการเพิ่มปุ่มติดตาม ก็ยังไงก็ลองไปใช้กันดู ถ้าใครจะยกเลิกนะครับ ก็ไปไปเหมือนเดิมนะครับ ไปที่การตั้งค่า แล้วก็เลือกผู้ติดตามตรงนี้ด้านซ้ายนะครับ แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้เป็นเฉพาะเพื่อนนะครับ ก็ปุ่มติดตามก็จะหายไป ก็ลองนำไปใช้กันดูนะครับ สวัสดีครับ